เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย หลายสถาบันค่ะได้จัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงวันสำคัญดังกล่าวที่เกิดขึ้น เรามาเริ่มกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะได้มีการจัดงานถอดบทเรียน แปดสิบ ปีประชาธิปไตยครบรอบ แปดสิบ ปีการเปลี่ยนแปลงของการปกครองไทยมีการจัดเสวนา หนึ่งร้อย ปีกบฏประชาธิปไตย รศ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง แปดสิบ ปีปฏิวัติประชาธิปไตย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปาฐกถานำโดยนายเกลียดเตชะพีระและการอภิปรายโดยศาสตราจารย์ดรธเนศอาภรณ์สุวรรณวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดรสุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดรณัฐพลใจจริงอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาดรเพ็ญพิสุทธิ์อินทรพิรมและรองศาสตราจารย์ดรฉลองสุนทราวานิชซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ค่ะจะเน้นให้ความรู้ในยุคก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สาเหตุของการเกิดขึ้นของรศ หนึ่งร้อยสามสิบ รวมไปถึงการวิพากษ์ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยทางด้านของนายเกษียณเตชะพีระอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวปาฐกถาในหัวข้อนิทานประชาธิปไตยไทยตำนานฐานรากของระบบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยได้ยกตัวอย่างกาบกรเพื่อสะท้อนมรดกสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของนายผีกาบกรเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่ได้บรรยายในแนวทางการจัดการมรดกจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ภายหลังปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนที่มาของบริบทของนิทานประชาธิปไตยไทยก็เป็นผลงานของปัญญาชนอนุรักษ์นิยมกษัตริย์นิยมที่สืบทอดต่อเนื่องกันหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน
บริบทของการเกิดนิทานประชาธิปไตยไทยก็คือว่าการสูญเสียความชอบธรรมของระบอบการเมืองทุกแบบที่สังคมไทยได้ใช้มาจนถึงสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยประเทศไทยรู้จักระบอบการเมืองอะไรบ้าง สมบูรณาญาสิทธิราชย์ก่อนสองสี่เจ็ดห้าอำนาจนิยมทหารภายใต้จอมพลปและประชาธิปไตยพลเรือนของอาจารย์ปรีดีหลังสงครามโลกนะครับ ปัญหาสังคมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทั้งสามระบอบมีปัญหาความชอบธรรมทั้งนั้นเลย เนี่ยมีคนตั้งคำถามอย่างแรงต่อสามระบอบนั้นทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือบริบทอันแรกอีกอันหนึ่งก็คือ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันพ้นยุคผิดสมัยแล้ว และมันเสี่ยงภัยด้วยซ้ำ ถ้าคิดจะฟื้นระบอบเก่าก่อนสองสี่เจ็ดห้าดังนั้นการจะกลับไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เต็มตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
จากนั้นนางสาวเพ็ญพิสุทธิ์อินทรพิรมนักวิชาการอิสระได้เล่าถึงเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสามสิบว่าเป็นจุดเริ่มต้นมาจากประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยได้ชูแนวคิดชาติศาสนาบ้านเมืองเนื่องจากกลุ่มทหารรศหนึ่งร้อยสามสิบและประชาชนเห็นว่าผู้ปกครองในสมัยนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาบ้านเมืองได้จึงได้มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากถูกจับกุมเสียก่อน
บ้านเมืองได้ดี ตรงนี้ทหารก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยปัญหาบ้านเมืองในขณะนั้นซึ่งซึ่งกำลังมีปัญหาในหลากหลายด้านไม่ว่าไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเรื่องของการเมืองแล้วก็ประกอบกับทหารกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการศึกษาในรูปแบบใหม่ซึ่งจะเรียนรู้เรื่องของรูปแบบทางการเมืองการปกครองในระบอบใหม่ๆนะคะซึ่งไม่ใช่มีแค่ระบอบที่เป็นพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดหรือที่เราเรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์เท่านั้นยังมีระบบระบบการเมืองอื่นๆซึ่งน่าจะทำให้เขาเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองได้ดีกว่านี้ค่ะทหารก็เลยรู้สึกว่าถ้าทหารไม่ทำแล้วใครจะทำในขณะที่ทหารมีกองกำลังอยู่ในมือมีอาวุธมี มีความคิดมีความรู้ที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะก็ต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติบ้านเมืองตรงนี้นะคะกลุ่มนี้ก็เลยเป็นเป็นกลุ่มที่เริ่มต้นความคิดนะคะตรงนี้ต้องย้ำว่าเป็นการเริ่มความคิดเพราะว่าจริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการเลยนะคะเพียงแต่เป็นการวางอุดมการณ์ความคิดแล้วก็เป็นการที่คิดจะขยายอุดมการณ์แล้วหาคนให้มามีสมัครพรรคพวกให้มากขึ้นเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคต แต่ว่าแผนการของคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยก็ได้เกิด รั่วไหลซะก่อนทำให้ทางรัฐบาลหรือกลุ่มของรัชกาลที่หกเนี่ยก็ทราบเรื่องก็เลยทำให้คณะรศหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยถูกจับกุมซะก่อนที่จะได้มีการดำเนินการนะคะเราเราก็เลยเรียกกันว่าเป็นเป็นเหตุการณ์การกบฏนะคะ
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะการกระทำของกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบที่แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในวันนั้นแต่ก็เป็นจุดที่สำคัญค่ะที่ทำให้ประชาชนคนไทยคิดถึงเรื่องการปกครองคิดถึงบ้านเมืองมากขึ้นอันเป็นเหตุให้มีการปกครองในอีก ยี่สิบ ปีต่อมาจากสภาพบ้านเมืองในสมัยนั้นเกิดปัญหาเศรษฐกิจและภัยธรรมชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวอภิปรายในหัวข้อหนึ่งร้อยปีกบฏประชาธิปไตยรศหนึ่งร้อยสามสิบว่าบริบทที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดจากวิกฤตภายในประเทศตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ห้าจนกระทั่งถึงรัชกาลที่หกโดยเฉพาะวิกฤตจากภัยธรรมชาติโดยเฉพาะวิกฤตจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำให้เศรษฐกิจนั้นตกต่ำจนประชาชนมีรายได้น้อยแต่มีการเก็บภาษีมากขึ้นถึงสี่เท่า
คราวนี้มันอย่างนี้ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลารัฐบาลบริหารไม่ถูกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็มีความคาดหวังบางประการใช่ไหมว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวมันก็อยู่แค่สี่ปีเดี๋ยวก็ได้เลือกใหม่หรือเดี๋ยวมันอาจจะล้มทางกลไกรัฐสภาเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนนายก แต่ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชไม่มีนะครับสรุปนะว่า เมื่อปีรศสองร้อยสามสิบนะชนชั้นนำก็ยังเห็นว่ายังให้เดโมคราซีไม่ได้เพราะ ประเทศสยามนั้นไม่พร้อมนะซึ่งเป็นเหตุผลนั้นที่น่าสนใจนะฮะสยามไม่พร้อมเมื่อรศสองร้อยสามสิบประชาชนไม่พร้อมเมื่อสองสี่เจ็ดห้าประชาชนไม่พร้อมเมื่อปีศูนย์สองประชาชนไม่พร้อมเมื่อหกตุลาประชาชนไม่พร้อมเมื่อปีสามสี่ประชาชนไม่พร้อมเมื่อปีสี่เก้านะฮะ เป็น เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่ยืนยงคงคู่ประวัติศาสตร์แปดสิบปีนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของนายธเนศ อาภรณ์สุวรรณคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ระบุค่ะว่าการปฏิวัติทางความคิดของการเมืองไทยยังมีความยึดโยงกับประวัติศาสตร์ซึ่งก็แตกต่างจากการปฏิวัติในประเทศจีนและประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนจึงทำให้ไม่ต้องมีการต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกหลายครั้งซึ่งก็แตกต่างจากประเทศไทยเพราะที่ผ่านมา แปดสิบ ปีจะเห็นได้ว่าคนไทยนั้นต้องออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายครั้ง
เอาขึ้นนะครับคือหลายประเทศพอมันเปลี่ยนเข้าสู่ระบบสมัยใหม่เป็นเอกราชเป็นประชาธิปไตยเป็นจะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวต่างนั้น แต่เขาจบหมายความว่ามันมีเส้นแบ่งในชัดเจนว่า ว่าเรื่อง ก่อน อย่างเช่นอินโดนีเซียพม่าอะไรต่างๆเนี่ย แม้ทั้งจีนก็ตามเนี่ยนะฮะหรือสหรัฐก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราไปดูประวัติศาสตร์เขาพอหลังจากเขาปฏิวัติ ตั้งรัฐบาลใหม่ประเทศใหม่ขึ้นมาแล้วต่างเนี่ยเหตุการณ์ก่อนนั้นนะมันเป็นประวัติศาสตร์คือเขาจะไม่กลับไปถามว่าเฮ้ยทำไมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกทำไมมึงทำอย่างนั้นต่างๆเจฟเฟอร์สันเอาขึ้นศาลดีไหมต่างๆเนี่ยใช่ไหมเออไม่ได้เรื่องเลยต่างๆใช่ไหมทั้งนี้เกิดสงครามกลางเมืองในตรงนั้นเนี่ย มันจบไปแล้วใช่ไหมไอ้ที่เหลือก็คือเรื่องใหม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะตีตามความยังไงมันก็ตีความในบริบทอันใหม่ต่างนั้นนะฮะที่อื่นก็คงเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมยกเว้นประเทศสยามไทยของเราเนี่ยที่ผมพูดว่าอัศจรรย์มากที่ เกือบ concept หลายเรื่องหลักๆเนี่ย โยงกลับไปถึงต้นรัตนโกสินทร์ได้นะฮะ นะฮะแล้วแล้วแล้วเอามาฟังอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเลยนะว่ามันเริ่มมีชีวิตซึ่งนะฮะ ประหลาดมากนะว่าว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะ
ตลอด แปดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะที่ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เกิดการปฏิวัติสยามหรือที่เรียกว่าการทำรัฐประหารหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการปฏิวัติปฏิวัติประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะที่มีผลทำให้ราชจักรสยามนั้นเปลี่ยนรูปแบบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาในเวลาต่อมา โดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวก็ได้เกิดขึ้นจากคณะนายทหารและพลเรือนที่ประกอบขึ้นเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกของสยามที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรภายใต้การนำของพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาและบุคคลสำคัญที่เป็นแกนนำคือพันเอกพญาทรงสุรเดชพันเอกพญาฤทธิ์อาคเนพันเอกหลวงพิบูลสงครามหรือจอมพลปพิบูลสงครามพันโทประภาศาสตร์พิทยายุทธและหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์ได้ยึดอำนาจการปกครองโดยได้อัญเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญและการประกาศใช้พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยสาเหตุที่ทำให้การปฏิวัติครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้มีดังนี้ หนึ่ง สาเหตุทางด้านเศรษฐกิจโดยเกิดปัญหาข้าวยากหมากแพงประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนเศรษฐกิจภายใต้ประเทศนั้นทรุดหนัก สอง สาเหตุทางการเมืองโดยสามัญชนที่รับราชการมีความรู้สึกว่ารัชกาลที่เจ็ดส่งเสริมให้พวกราชวงศ์หรือพวกเจ้าหน้าที่รับราชการผูกขาดอำนาจทางการเมืองและส่งตั้งอภิรัฐสภาที่มีพระราชวงศ์เป็นสมาชิกโดยมีอำนาจอิทธิพลเหนือกว่าเสนาบดีสภา สาม โดยมีอำนาจที่สาเหตุสังคมที่มีพวกเจ้าที่มีสิทธิ์ต่างๆเกินกว่าสามัญชน และนอกจากนี้หลายประเทศที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จอันเป็นแรงกระตุ้นให้แกนนำกลุ่มผู้ก่อการมีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทย ทั้งนี้คณะราษฎรได้ประกาศหลักการสำคัญในประเทศดังนี้ หนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายของประเทศไว้ให้มั่นคง สอง จะต้องรักษาความปลอดภัยในประเทศให้มาก สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจโดยรัฐบาลใหม่จะหางานให้ราษฎรทุกคนทำจะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สี่ จะต้องให้ราษฎรได้มีสิทธิเสมอภาคกัน ห้า จะต้องให้ราษฎรมีเสรีภาพมีความเป็นอิสระ และ หก จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร จากนั้นนายปรีดีพนมยงค์ได้จัดทำเค้าโครงเศรษฐกิจขึ้นโดยมีสาระสำคัญคือ หนึ่ง ให้สิทธิประชาชนได้มีโอกาสเป็นข้าราชการทุกคน สอง รัฐดำเนินการปฏิรูปที่ดินโดยบังคับซื้อที่ดินมาเป็นของรัฐหรือสหกรณ์และดำเนินการเกษตรกรรมเองทำผลผลิตที่เป็นของรัฐหรือสหกรณ์หรือที่เรียกว่าเป็นการสนับสนุนส่งเสริมระบบสหกรณ์ให้สามารถควบคุมราคาขายได้ สาม รัฐดำเนินการในเรื่องธนาคารการคมนาคมขนส่งรวมทั้งการอุตสาหกรรมเองเพื่อตัดพ่อค้าคนกลางหรือว่านายทุนที่แสวงหากำไรออกไปก่อนที่จะสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับแรกขึ้นมาในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คุณผู้ชมคะขณะที่ในวันนี้นะคะก็เช่นกันค่ะกลุ่มคณะราษฎรค่ะที่สองทำความสะอาดหมุดคณะราษฎรพร้อมกับแถลงข่าวความล้มเหลวประชาธิปไตยครบ แปดสิบ ปี และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ลานพระบรมรูปทรงม้านิสิตนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีการมารวมตัวกันเป็นกลุ่มคณะราษฎรที่สองเพื่อต่อต้านอำนาจนอกระบบได้จัดกิจกรรมทำความสะอาดหมุดคณะราษฎรและอ่านแถลงการปราศัยเรื่องความล้มเหลวทางประชาธิปไตยข้อเสนอหกหลักเกี่ยวกับการปกครองประเทศพร้อมแสดงละครประกอบเพื่อรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปีเนื่องในการปฏิวัติการปกครองของประเทศไทยจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย ทั้งนี้นายไทยพฤกษาเกษมสุขผู้ประสานงานกลุ่มคณะราษฎรที่สองระบุว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นเพื่อต้องการนำเสนอภาพรวมของคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกทั้งยังเป็นการสะท้อนความอ่อนแอของทางการเมืองไทยจนทำให้ประชาธิปไตยไม่ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันยังมีอำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงซึ่งการทำกิจกรรมในรูปแบบนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนเกิดความสนใจ ส่วนมุมมองทางการเมืองไทยในฐานะเยาวชนก็มองว่าการปรองดองในปัจจุบันในระยะยาวนั้นยังคงเป็นไปได้ยากเพราะหากคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครยอมถอยขณะที่ระยะสั้นก็อาจมีความรุนแรงทางการเมืองได้อีก
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก